คอยฟังเอาคักๆจังเสนดีหาย วงเวียนชีวิตขอบรรยายเป็นเรื่องอุทาหรณ์สอนสังเวชโปรดสังเกตต่อเรื่องเสนมองชัดเจนจังเสนความคักต่อนิทานกติลำนำมาพ่อหมอบุญจันทร์อีกฉากหนึ่งบททราบซึ่งเป็นแท้แค่ไหนนอพี่น้องเอ้ย โอ้ย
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 เดี๋ยว ตัวไหนเดี๋ยวตัวไหนเนี่ย
พระเอก
ฮะ
พระเอก
พระเอกในท้องเรื่องอ่ะ
ตอนตกทุกข์เลยเนี่ย
โอ้ต้นพระพ่อลูกน้ำหาเมีย
แม่
เอาโอเครับ
เมียมาอยู่ห้องอาหาร
รับ
เอาตอนนี้มาถึงบ้าน ห้องอาหารบอนเมียอยู่เห็นตั้งแต่ปิดประตูคนกับกับตาบ้านเหลือจ๋าตานต่อลูกสาว ให้เอิ้นลูกสาวและลูกชายลูก
ลูกสาวละพ่อ
เหรอ
อยาก
โอ้ยคนกะกับตาบ้านเหลือจ๋าตานต่อลูกสาว ป่านนี้น้อแม่เจ้าคงเข่าบอนนอนหลับคำเอ้ยไฟกระดับพ่อสาโลสองมั่วบ่เห็นพื้น ลูกกับพ่อได้มายืนและจ้องตาเหลียวมองใจว่า เมี โอ้ยอกที่เพ่ปวดร้าวหนาวฮ้อนบ่พรคาย วาสนาคงบ่ฮู้ว่าอายกับลูกมาหาวาสนาเมียรักให้ตื่นนอนแต่เราเจอ
แม่ยังฉันเราเจอ
เสนอเจ้า
คือบอกว่าเสด็จเจ้าโลด
มันปากพีษนี่ล่ะ
โอ้
โอ้ยหูบ่นอว่าลูกเข้าหิวขี่ห่วย
นั่น
เอา
หิวเข่าบ่ลูก โอ้ยหูบ่นอว่าลูกเข้าหิวเข่าถึงหนาวจนสั่นเจ้าคงบ่นึกฝันลืมสนิทบอกคิดพอน้อยต่อเม็ดนา ปล่อยลูกเป็นกำพร้าแม่ยังบ่ท่านตายคำเอ้ยบ่เสียดายความรักที่เคยสาบานไว้ โน่นก็ให้เสียงหน้าห่างอ้ายกับนางเคยนอนนางนั่นได้ล่ะงานปีใหม่โน่นสั่งโลดบ่มีตั้งแต่กี่ปีผ้าน้องยางเอา ฮอดบางเข้าขึ้นเราเดือนนี้เด้อเดือนสามคำเอ้ยอ้ายพาลงไปถามไปไล่ป่าดอกมาก่อย ไปไล่ด่างปลาขาวซอยเจ้ายื่นง้อยหัวเหือตีไม่บักสวงสางจักว่าบุญกำหยังลมผัดเหือจนว่าลมสองเอามุมที่บ่ตาย สองคนเฮาโชคลายจนได้ผูกเอาแขนนางเอ้ยบุญเหลือแสนสองเฮาที่บ่ตายอยู่ในน้ำ อายพยามพาน้อง ประคองไป ให้ถึงฟัง บัดนี้เจ้าเป็นหยังจังมาป่าพี่ถิ่ม วางไว้ให้ลอยเลื่อนให้เลื่อนลอยเออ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 โอ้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 ยน้อเมียเออ
ว่าย โอ้ยสิลงรถก็บ่ลงเลย
วาด ตอนนี้ดึกดื่นคอยพ่อไก่ขันกบบาดใดโน้จังสิลุกตื่นมาหาผัวกับลูกวาดลาเอิญแม่ไว้
แม่
ลูกมาแล้ว
แม่วาดแม่วาสนา ออกมาหาลูกแม่อีพอเราอยากกินบักกะเบาไหมแม่
มันเบิดสมัยกินบักกะเบาแล้ว
สิกินหยังสั่น
อัปโป
พ่อแม่
วาด
วาสนาได้ยินแจงแถลงใจได้มาสอง ตาเลียวมองลอดผ้ามานใจสะท้านสั่นสาย เบิ่งแล้วคือจังอายชายพี่บุญจันทร์ มีเรื่องอย่างสำคัญ จังรอหามาพอ โตฉันพอมองหูความเอ็นดูแก้มสังเวชย่านแต่เกิดเหตุหายเขาเห็นหูสิบอดี ขั้นเป็นลักษณะนี้เฮียหลีพี่สิสงสัย ย่านเขาเห็นความในสิคมไปแถลงที เฮ้ย สูเป็นไผนั่นจังมานั่งกระจอกกระแจอยู่หน้าร้านกูนี่ฮะ
วาด
มาขอท่านบ่น่ะ
วาด คอยหูจักเจ้าวะ
โอ้ย
จักข่อยบ่
เจ้าหูจักข่อยวะ
โอ้ยเนาะ
บักบันจุนห่วย
บุญจันทร์
ไผก่อ
บุญจันทร์แม่ผัวเจ้าน่ะแม่
ฮะ
บุญจันทร์ผัวเจ้าแม่
บุญจันทร์
แม่น
อุ้ยพ่อใหญ่สลี
ไม่หยัง
นี่ติบักบุญจันทร์น่ะ
นี่ละ
พระเอกในท้องเรื่องวงเวียนชีวิต
เอา
นี่ละพระเอกละ
เนี่ย เอาคือเอาคนคือลิงมาเล่นแถวบ้าน
ห่วย
โอ้ยกูบ่ได้คือเลี้ยงลิงมาคือกูซื่อ
ปะนั่นบอกลูกว่าล่ำเลืองวงเวียนชีวิตเด้อล่ะคนละว่ามันมีพระเอกใหม่ที่สนุก
เอากับพระเอกไม่ตัวเนี่ยตั้งแต่มันเกิดมามือนี่แหละมันได้เป็นพระเอกบักกันเนี่ย
โอ้
ปีนั้นปีนี้หลายเถินขันบ่เอากูก็เอามือแอคทะเดียนนี่แล้ว เอาวะ
เนี่ย
เออ
เอาวะ
บักห้านี่ล่ะแห้งไปแต่คิ้วหัวล้านมัน
เอา ว่าง
ไม่หยังไว้
ไปเลย
เครียดแล้วบาดเจ็บ
ไปใส่ละ
นี่ กดดันแล้วตัวแตกแป๊ด
โอ้ย
เครียดบ่น่ะ
การเมาการจาระมัดระวังแน่ คนหัวล้านมันใจน้อยเครียดง่าย
อุ้ยหัวล้านเป็นจังสี่เบิดติ
คนหัวล้านเครียดง่ายบัด
บ่หันเบิดนั่งได้บุญผู้หนึ่ง
อย่านะ
เฮีย
ร้านคักก็ได้อีก
แล้วนางเบิงอยุจอเด้อ
อย่า มึงอย่านะมึงอย่านะ
วาสนา
โอ้ยขาเฮีย
วาสนาคุยกับแพรว่ะ
แขกค่ะ
อ้าวมังเลิกมังเลืองแล้วบอกมังลีลังอาหารกินแล้วเขามาล่องเลยแล้ว
เฮีย แป๊บเดียวกับเฮียขาคุยกันแป๊บเดียวเอาจังซี่ค่ะเฮียขา
เอาจังไรอ่ะ
ให้เฮียน่ะกินไข่ลวกทาวาด เดี๋ยววาดเขาไปหาเฮียจะได้มีกำลังค่ะ
ว่าก็ชอบคือกังลาไข่ลวกลาว่าจะกินไข่ลวกทาแล้วก็เขามานาวักลา
ค่ะ ค่ะ
วาดเราผู้ใดคือส่งลึงส่งแกนแท้ ฮะวาดเอาผัวไหมแล้วบ่
เดี๋ยวจะพาเอาผัวมาอีวัก
ไม่หยังบัด
อันไหนคะ
วักเอ้ย อันนี้เสียงวิจารณ์จากแฟนเพลงนะ
เออ
เพิ่นบอกมาว่าถ้าพระเอกนาคือลิงปานีกูสิบ่ซื้อวิซีลีนะว่า
เป็นยัง
แค่ดีก็ได้ขายย้อนกูนี่ละคันว่ามีกูว่าจะได้ขายเดียวเดียว เบ้านั่นเบ้านี่จนว่ากูเข้าไปเต้าใต้แขว เข้าไปต้อยแขวพวกข้างในออกแต่ว่า
โอ้ศูนย์ไรจนว่าพูดถึงเนาะลูกพี่
ว่า จะให้ไป ตะกี้ตะควันเจ้าที่ว่าเป็นนักร้องเที่ยวไปเที่ยวมา
การพวกคุณมาปีประสงค์นี้อันใดแน่
เขาเลือกแล้วเขาเลือกแล้ว
ตั้งบ่ย่านโลกแพ้เหลียวเบิ่งแน่เจ้าของเป็นร้อยตา
โอ้
ซุ่มผีบ้าให้ดวนเดียว
โอ๊ย
หมู่เวนเอิ
วาด
นไปหนีจากร้านอาหารกู
เจ้าก็ถามหน้าถามหลังแท้คอยเสียบุคลิกความพิการย้อนหยังด้วยความลำบากก็มีจะอยู่จะกิน
เออ
พาลูกดิ้นร่นไปรับจ้างคือบักเผาเขา คิดว่า
โอ้
ตกต้นเผาว่าตายนะ
โอ้ย
ขาหักขาหานมาเนี่ย
หนีที่ไอ้บุญจันทร์
อีหลาเมื่อจ๋า
วาสนา
ขาเฮีย
เข้ามาหลายเลี้ยวว่ากินไข่ลวกเบื้องหาแผงเลี้ยว เลี้ยวนี่นะตกออกเป็นแค่น้อยแรงกุ้งกุ้งแล้วว่ะเอ้ย
เฮียขา
อีไรอ่ะ
แป๊บหนึ่งค่ะเอาจังสี่ค่ะเฮียกินเพิ่มอีกจักหาแผงค่ะ
ให้กินอีกหาแผง
ค่ะ
ข้างเสร็จธุระแล้วไปซื้อบังกะพงนะวักนะ
เอาอันซื้อมาอย่างบังกะโพก
ตัวตายน้องไข่เนี่ยน้องเลยอ่ะ
สมควรอยู่
วาด
ไอ้บุญจันทร์ ข่อยบอกแล้วว่าอย่าพาลูกมาหาข่อยอยู่นี่
มาเห็นแต่ไหนวาดจะตีนั่นตีนี่แล้วทอ ถึงบ่รอนะครับบ่นั่นดอก บ่รอแต่เราใจที่สุดเลย ตอกผู้ใดได้ปาดโทษติดอ่อนต้อนเลยวาด
เขาติดบ่
กูติดเขา นวาดแล้วเนาะกลับไปอยู่น้ำลูกน้ำเต้าเนาะ
วาสนา น้ำตาลวง
แอลเอาแม่แหละแอล
ตกแล้วบัด
โอ้
คือสิลูกโตนข่อยเนาะว่าข่อยเป็นพระเอกคือลิง
โอ้ ใบลอย
โอ้ใบลอย
โอ้
ไอ้บุญจันทร์ ไอ้บุญจันทร์
ขา
นางลง
ว่า
ไอ้บุญจันทร์มาทวง
ถ้าเพียงปันกูไข่รถบัน
มึงคือกล้าบ่ายนางเอก พี่น้องเอ้ยบังหัวพระเอกเนี่ย คือบอกข้าวปอกว่าท่านแล้วนี่ตัว
ว่าใครก็บ่ายวัดไม่โคตรอยู่ตัวเดียวนี่
ไอ้บุญจันทร์มาทวง
เพื่อไปอยู่น้ำโลก
ใช้ตา พ่อ พ่อ โตหากยังบ่พร้อมที่ยอมกาว่าผัว
พี่น้อง ผมบังนางเอกบ่ายผัว หยิบผมคือหยิบต่ำของห้องนี่
ไปขี้เดียดพระเอกไว้แล้วพ่อใหญ่ซะนี่
โอ้ย รอบ่รอกับผัวเจ้าละมาจะไปฟังก่อน
อาบตะเกียบบ่น้ำ
เนาะ
ฮะ
แน
ฮะ
วได้หลงเกลือกลัวมั่วโมกามอารมณ์ บ่สมเขาคนดีบ่คู่ศักดิ์ศรี
อ่ะ หิวหูกูบันกระท่ารถบัน
ว่ามันหิวพูดสิ้นไปขายไหม
คิดแล้วหายใจสั่น ลูกของแม่ก็สำคัญ กลับบ้านน้ำลูกโถ ลูกกินหอดแม่ มึงไงเฮ็ดแต่กูอยากกลับนั่นแน่
พี่น้อง เบิ้งหน้าพ่อว่าเป็นลิง เบิ้งหน้าลูกคือนกเข้าหูนี่ มันผสมผิดพันมือไหน
ลูกของแม่ก็สำคัญ อยากกลับบ้านคืนเติม
ครับไปอยู่น้ำลูกน้ำเมียน้ำผัว
แต่ยังเหตุบ่ได้แข็งใจไว้สิไลนี้ การสูเหตุจังสี่มันดีบอกกูขอตา
ว้าย ว้าย ลูกได้นั่น
ต้องมายามศักดิ์ศรีมินสติอยู่ในบ้านพวกคนพานหาเรื่อง
ลูก
เออ
มึงเป็นหยังกูบ่ทันได้ถีบแหม
เอาผมว่ามันถีบแล้วว่าแม่นบ่
มึงว่าถีบแกแท้เขาว่าได้ถีบมึงพวกมหาแต่แตกจัง
เต้นกับเต้นกับเต้นจนถุงหมด
เอาไหม
เอาไหม
พวกคนพานหาเรื่องหรือเป็นแกล้งกวนเมืองเดี๋ยวสิแกล้งตำรวจยอง
ตาย เจ็บบ่ลูกเจ็บบ่ลูก
กูบ่มีพี่น้องตระกูลให้ไปหมูเล็ก
เจ็บบ่
ไป มึงจะหนีไปตายซะก็ไป
โอ
นี่มันร้านอาหารมันสว้นอาหาร
ยพ่อข้าตัวตองต่อย
มึงรับหาตั้งแต่เหยียบปากเขาได้นี่
เอาก็จะไม่กูโศกนะ
กูไปเห็นตอกไปหนีจากร้านอาหารของกูนี่มันสวนอาหารมันสวนมะพร้าวมึงเข้าใจปะไปมึงไปฮะไปบ้างฮะ
โอ้ ย
ไปบ้าง
คนเกิดมาไหนอีห่ามึง
ไปบ้างฮะไปบ้างไปบ้างไป ฮะ เหยียบตายเหยียบตายได้นี่แม่ห่วย
หยุดหยุดหยุดอะไรกัน
ไปอ่ะ เสือกหยังกูเนี่ยฮะเสือกหยังกูกำลังกระสุนอยู่นี่
หยุดนะเดี๋ยวมันจะเอาไปไหนแล้ว
กูอยู่นี่มึงก็เสือกอะไรกำลังศูนย์กำลังศูนย์กำลังศูนย์กำลัง
อ้าว หยุดเดี๋ยวนี้นะวาย เอากูศูนย์แล้วได้บาทเนี่ย
กูยิ่งศูนย์เนี่ย
ทำไมต้องมาตบหัวเจ้าหน้าที่ด้วยเนี่ย
ตบแล้วทำไม
คุณจะเยี่ยวใส่บอล เอ๊ะถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมขอจับคุณเลยวันนี้
จะมาจับเรื่องอะไร
เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เนี่ยประชาชนเดือดร้อนผมต้องออกมาระงับเหตุแต่คุณมาทำอย่างนี้ผมจะตั้งข้อหาคุณสองข้อหา
สองข้อหาสองกระทง
ใช่ จะจับ
จับ จริงๆอ่ะคุณตำรวจ
จริงๆขัดขืนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน ทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงาน
คุณตำรวจคะถ้าจะจับจริงๆจับตรงนี้ค่ะนี่ จับ
โอ้โห ควันดำปึ๊ดเลย
ควรจังไง
เพิ่มอีกหนึ่งกระทงข้อหาควันดำ
<laughs> โอ้โห
ไอ้น้อยๆไปไหนแล้ว
โทษเจ้าหน้าที่
ฮะ อะไร
ขอถามหน่อย
ถามอะไร
ท้องระลงพุงหรือเป็นอะไร
กูไม่ได้ลงพุง
และเป็นอะไร
ก็พอกูเป็นลำใส
งาน กระเพาะไปลำไส้
อย่าหนีนะอยู่ในเหตุการณ์อย่าคิดหนี
เอาทำไม
อย่าคิดหนี
จะไม่ให้หนี
ก็จะจับไง
เอาจะจับผมข้อหาอะไร
ข้อหาหน้าเหมือนลิง
โอ้ยคือลิงซื่อๆก็จะมาจับ
เหตุผลพอหรือยัง
คุณตำรวจคุณตำรวจคุณตำรวจครับ
ฮะ
มานี่มานี่ ให้ผมถามก่อน
ถามอะไร
ทำไมต้องมาเวลานี้เหรอครับ
เอ้าผมมาผมไม่ได้มากวนเขาไม่ได้มาจับเขานะ